สวัสดีครับ ในตอนที่แล้วครับเราก็คงพอได้รู้กันแล้วใช่ไหมครับว่าอุปสรรคนั้นก็คือโอกาสครับ ทุกอุปสรรคนั้นถ้าหากเรานั้นก้าวผ่านมันไปได้ มันก็จะทำให้เรานั้นเก่งขึ้น มีความสามารถมากขึ้น และบางคนก็สามารถพลิกวิกฤตนั้นกลายเป็นโอกาส จนสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาได้ และในวันนี้ครับก็จะมีตัวอย่างของชายที่ชื่อว่าจอห์นดีล็อกกี้เฟลเลอร์ เด็กชายผู้มีพ่อเป็นอาชญากรขี้เหล้าที่ทิ้งครอบครัวไป เด็กชายที่ต้องออกจากบ้านมาหางานทำตั้งแต่วัยเพียง 16 ปี จนสามารถสร้างตัวจนกลายเป็นมหาเศรษฐีผู้มีชื่อเสียงคนหนึ่งที่สุดตลอดกาล ซึ่งหลายคนนั้นก็อาจจะยังไม่รู้ครับว่าตัวของล็อกกี้เฟลเลอร์นี่ครับเคยผ่านวิกฤตเศรษฐกิจมาแล้วถึง 4 ครั้งด้วยกันครับ นั่นคือในปี 1857 ปี 1873 ปี 1907 และปี 1929 ซึ่งทุกครั้งครับที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจขึ้น ตัวของจอห์นดีล็อกกี้เฟลเลอร์นั้นกลับยิ่งรวยขึ้นครับ เพราะตัวของเขานั้นสามารถมองหาโอกาสที่ซ่อนอยู่ในวิกฤตได้อยู่เสมอ ซึ่งเคล็ดลับในการมองหาโอกาสที่ซ่อนอยู่ในวิกฤตของเขานั้นคืออะไร เรื่องราวในวันนี้จะมาเฉลยเคล็ดลับนี้ให้กับทุกคนได้รู้กันครับ และก่อนที่จะเข้าเนื้อหาที่น่าสนใจในวันนี้ครับ ผมนั้นก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง gofx Grow Together อยู่เคียงข้างคุณตลอดเส้นทางการลงทุน และหากท่านใดครับ สนใจจะเริ่มต้นอาชีพนักลงทุนครับ ก็สามารถศึกษารายละเอียดได้ที่ลิงก์ description ในวิดีโอนี้นะครับ เอาละครับ ผมเชื่อว่าทุกคนนั้นก็คงอยากจะรู้แล้วครับ ว่าเรื่องราวของจอห์นนี่ล็อกกี้เฟลเลอร์นั้นจะน่าสนใจขนาดไหน อะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้เขานั้นสามารถผ่านวิกฤตทุกครั้งมาได้ อะไรคือเคล็ดลับของเขาที่ทำให้เขานั้นสามารถมองหาโอกาสที่ซ่อนอยู่ในวิกฤตได้อยู่เสมอ เรามาฟังเรื่องราวของจอห์นดีล็อกกี้เฟลเลอร์ในวันนี้กันได้เลยครับ ตอนที่ 2 การกำหนดมุมมอง มุมมองคืออะไรครับ มุมมองคือวิธีที่เราใช้มองและทำความเข้าใจสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นรอบตัวครับ รวมถึงใช้ตัดสินว่าสิ่งเหล่านั้นมีความหมายยังไง มุมมองของเรานั้นเป็นสาเหตุของทั้งความแข็งแกร่งและก็ความอ่อนแอครับ หากมุมมองของเรานั้นถูกครอบงำโดยอารมณ์ความรู้สึก อคติและกรอบความคิดบางอย่าง เรานั้นก็มีแต่จะทำให้ตัวเองเดือดร้อน ดังนั้นครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองรู้สึกหมดเรี่ยวแรง เมื่อเผชิญกับเหตุการณ์ต่างๆ เรานั้นก็ต้องเรียนรู้วิธีที่ทำให้สิ่งเหล่านี้มีอิทธิพลต่อเราน้อยลง อย่างที่ผู้คนในอดีตเคยพยายามทำมาแล้ว ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยทักษะและวินัย นอกจากนี้นะครับ เรายังต้องแยกแยะความจริงออกจากความรู้สึก รวมถึงคัดกรองอคติ ความคาดหวัง และความกลัวทิ้งไป จนกระทั่งเหลือเพียงแค่ความจริงครับ และความจริงนี่เองครับ ที่จะทำให้เรานั้นสงบสติอารมณ์ได้ ขณะที่คนทั่วไปนั้นกำลังประหม่าและหวั่นไหวกับปัญหาที่เกิดขึ้น เรากลับมองเห็นสิ่งนั้นอย่างตรงไปตรงมาในแบบที่มันเป็น มุมมองแบบนี้ครับจะเป็นประโยชน์อย่างมาก เมื่อเรานั้นต้องต่อสู้กับอุปสรรคต่าง ก่อนที่ตัวของจอห์นดีล็อกกี้เฟลเลอร์จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้คร่ำหวอดในธุรกิจค้าน้ำมัน ตัวของเขาครับเป็นแค่พนักงานบัญชี และนักลงทุนที่ใฝ่ฝันจะประสบความสำเร็จครับ เขาทำงานให้กับบริษัทไฟแนนซ์เล็กๆ แห่งหนึ่งในเมืองคลีฟแลนด์รัฐโอไฮโอ ตัวของล็อกกี้เฟลเลอร์มีพ่อเป็นอาชญากรขี้เหล้าที่ทิ้งครอบครัวไป ส่วนตัวเขาเองครับก็ต้องออกจากบ้านมาหางานทำและก็ได้งานแรกในปี 1855 ด้วยวัยเพียงแค่ 16 ปีเท่านั้นครับ ซึ่งหลังจากนั้นเป็นต้นมาครับตัวของเขาก็กำหนดให้วันนี้ของทุกปีเป็นวันได้ทำงาน ในตอนนั้นครับตัวของร็อกกี้เฟลเลอร์มีรายได้จากการทำงานเพียงแค่ 50 เซนต์ต่อวันเท่านั้นครับ แล้วก็ไม่นานครับก็เกิดหายนะขึ้นในปี 1857 เมื่อเกิดวิกฤตการเงินระดับชาติก่อตัวขึ้นในรัฐโอไฮโอ และส่งผลต่อเมืองคลีฟแลนด์ก็อย่างจัง ธุรกิจต่างๆครับพากันปิดตัวลงไปหมด ส่วนราคาพืชผลนั้นก็ตกต่ำทั่วประเทศ การบุกเบิกที่ดินบริเวณฝั่งตะวันตกของประเทศก็ต้องหยุดชะงัก ส่งผลให้เกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำอย่างรุนแรงเป็นเวลานานหลายปีทีเดียวครับ ตัวของล็อกกี้เฟลเลอร์ครับน่าจะตื่นตระหนกไปกับภาวะตลาดถดถอยครั้งรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ เพราะมันนั้นส่งผลกระทบต่อเขาโดยตรง ในขณะที่ทุกอย่างนั้นกำลังไปได้สวย เขาน่าจะหันหลังกลับแล้วก็วิ่งหนีความจริงอย่างที่พ่อของเขานั้นเคยทำ เขาน่าจะเลิกทำงานด้านการเงิน แล้วหางานใหม่ที่สุ่มเสี่ยงน้อยกว่านี้ แต่ตัวของล็อกกี้เฟลเลอร์ในวัยหนุ่มครับกลับมีความเยือกเย็นสุขุม แม้จะต้องเผชิญกับแรงกดดันมหาศาล ตัวของเขาครับควบคุมสติตัวเองได้ทั้งที่กำลังจะสูญเสียทุกสิ่งไป และก็ที่ยอดเยี่ยมไปกว่านั้นนะครับก็คือ เขานั้นควบคุมสติของตัวเองได้ ในขณะที่คนอื่นนั้นกำลังสติแตกครับ แทนที่จะเอามาแต่ฟูมฟายกับหายนะที่เกิดขึ้นครับ ตัวของล็อกกี้เฟลเลอร์กลับเฝ้าสังเกตวิกฤตครั้งนั้นอย่างตั้งใจ เขาเลือกครับที่จะมองอุปสรรคทั้งหมดเป็นโอกาสในการเรียนรู้เพื่อผงาดขึ้นมาในตลาด เขาค่อยๆออมเงินครับ แล้วค่อยสังเกตคนรอบข้าง ว่าทำอะไรผิดพลาดไปบ้าง เขามองเห็นจุดอ่อนของระบบเศรษฐกิจที่หลายคนนั้นมองข้าม ซึ่งทำให้คนเหล่านั้นครับขาดความพร้อมเมื่อต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่คาดไม่ถึง การทำเช่นนี้นี่เองครับส่งผลให้ล็อกกี้เฟลเลอร์นั้นได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญที่จะติดตัวเขาไปตลอดชีวิตนั่นก็คือ โลกธุรกิจนั้นโหดร้ายและคาดเดาอะไรไม่ได้เลย มีเพียงคนที่รู้จักใช้เหตุผลและมีวินัยเท่านั้น ที่จะมีโอกาสทำกำไรจากตลาดได้ ตัวของล็อกกี้เฟลเลอร์ครับนั้นรู้ดีว่าการเก็งกำไรโดยไร้หลักการนั้นมีแต่จะนำมาซึ่งหายนะ และเขาก็ควรเพิกเฉยต่อกระแสที่มักจะจางหายไปอย่างรวดเร็ว ตัวของล็อกกี้เฟลเลอร์ครับนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปใช้ในทันทีครับ เมื่อตอนที่เขาอายุได้ 25 ปีครับ ได้มีนักลงทุนกลุ่มหนึ่งยื่นข้อเสนอว่าจะลงทุนเป็นเงินประมาณ 500,000 ดอลลาร์ และให้เขานั้นเป็นผู้จัดการกองทุน หากเขาสามารถหาบ่อน้ำมันที่คุ้มค่ากับการลงทุนครั้งนี้ได้ ตัวของล็อกกี้เฟลเลอร์ในตอนนั้นดีใจมากครับที่ได้รับโอกาสทองนี้ เขาจึงรีบออกสำรวจบ่อน้ำมันในพื้นที่รอบๆเมืองคลีฟแลนด์ และหลังจากนั้นไม่กี่วันครับ เขาก็สร้างความตกใจให้กับทุกคน ด้วยการกลับมามือเปล่า ล็อกกี้เฟลเลอร์ไม่ได้ลงทุนไปแม้แต่ดอลลาร์เดียว เพราะเขารู้สึกว่ามันยังไม่ใช่จังหวะที่เหมาะสม ไม่ว่าบรรยากาศในตลาดจะดูคึกคักเพียงใดก็ตาม สุดท้ายครับ ตัวของล็อกกี้เฟลเลอร์ก็คืนเงินลงทุนทั้งหมด และก็ถอนตัวจากตลาดน้ำมัน ความมีวินัยอย่างยิ่งยวดของเขา และการตัดสินใจอย่างมีเหตุผลนี้แหละครับทำให้เขาสามารถเปลี่ยนอุปสรรคในชีวิตให้กลายเป็นโอกาสครั้งแล้วครั้งเล่า ไม่ว่าจะในช่วงสงครามกลางเมืองของอเมริกา หรือช่วงเศรษฐกิจวิกฤตในปี 1873 ปี 1907 และปี 1929 ล็อกกี้เฟลเลอร์ครับเคยกล่าวเอาไว้ว่าเขาจะมองหาโอกาสที่ซ่อนอยู่ในวิกฤตเสมอ นอกจากนี้เขายังมีจิตใจเข้มแข็งพอที่จะไม่หวั่นไหวต่อสิ่งเย้ายวน ไม่ว่าจะในสถานการณ์ใดก็ตาม ซึ่งหลังจากผ่านวิกฤตมาหลายครั้งครับ ในที่สุดตัวของล็อกกี้เฟลเลอร์ก็กลายเป็นนักธุรกิจเพียงคนเดียวที่ครอบครองส่วนแบ่งตลาดน้ำมันกว่า 90% ในขณะที่บรรดาคู่แข่งซึ่งโลภมากนั้นต่างพากันล้มหายตายจากไป หุ้นส่วนที่วิตกจริตของเขานั้นก็ต่างเทขายหุ้นและก็ออกจากวงการไป เรียกได้ว่าคนพวกนั้นครับปล่อยโอกาสให้หลุดลอยไปต่อหน้าต่อตา ตลอดชีวิตของล็อกกี้เฟลเลอร์ครับยิ่งเขานั้นได้พบเจอกับอุปสรรคที่ใหญ่หลวงมากเท่าไหร่ จิตใจของเขาก็ยิ่งสงบนิ่งมากขึ้นเท่านั้นครับ โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่คนรอบข้างตื่นตระหนก หรือหน้ามืดตามัวเพราะความโลภล็อกกี้เฟลเลอร์จะทำกำไรได้มากที่สุดในช่วงที่เศรษฐกิจผันผวน เพราะเขานั้นมักมองเห็นโอกาสที่คนอื่นนั้นมองข้าม นักธุรกิจในยุคปัจจุบันครับที่มีความสามารถแบบนี้ก็คือวอร์เรน บัฟเฟตต์ที่เคยกล่าวเอาไว้ว่า จงหวาดกลัวขณะที่คนอื่นนั้นมีความโลภและจงละโมบขณะที่คนอื่นนั้นหวาดกลัว เช่นเดียวกันกับนักลงทุนชั้นแนวหน้าทั้งหลายครับ ตัวของจอห์นดีล็อกกี้เฟลเลอร์สามารถต้านทานสิ่งเย้ายวนต่างๆได้ด้วยจิตใจที่เข้มแข็งและสงบนิ่งของเขา มีบทวิจารณ์ฉบับหนึ่งครับที่เปรียบเทียบบริษัทน้ำมันของล็อกกี้เฟลเลอร์ที่ชื่อ Standard Oil ว่าเป็นเหมือนสัตว์ประหลาดที่เปลี่ยนรูปร่างไปเรื่อย เพื่อรับมือกับการโจมตีของบริษัทคู่แข่งหรือรัฐบาล ผู้เขียนตั้งใจใช้คำนี้ครับเพื่อวิพากษ์วิจารณ์เขา แต่ในขณะเดียวกันมันก็บรรยายบุคลิกลักษณะของล็อกกี้เฟลเลอร์ได้เป็นอย่างดี กล่าวคือตัวของล็อกกี้เฟลเลอร์ครับเขาเป็นคนยืดหยุ่น ปรับตัวเก่ง สุขุม และฉลาดเป็นกรด เขาจึงไม่สะทกสะท้านกับวิกฤตเศรษฐกิจ สิ่งเย้ายวนใจ คู่แข่งที่เล่นสกปรก หรือแม้แต่เจ้าหน้าที่ของรัฐบาลที่พยายามเล่นงานเขา การหาเรื่องโจมตีล็อกกี้เฟลเลอร์นั้นถือเป็นเรื่องยากมากครับ เพราะเขานั้นไม่เคยหลงติดกับดักที่มีคนวางไว้ ไม่ร้อนตัวแก้ต่างให้ตัวเอง และไม่มีวันถูกยั่วโมโหจนเสียงาน ถ้าถามว่าเขาเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เกิดเลยหรือเปล่า คำตอบก็คือเปล่าครับ นี่เป็นพฤติกรรมที่เขาได้เรียนรู้อย่างเป็นระบบจากประสบการณ์ในชีวิต และการเรียนรู้ครั้งแรกก็เริ่มต้นในช่วงวิกฤตการเงินปี 1857 ซึ่งเขาเรียกมันว่าห้องเรียนแห่งความทุกข์ยากและแรงกดดัน การต่อสู้ดิ้นรนเพื่อสร้างรากฐานให้ตัวเองตั้งแต่ยังหนุ่มนั้นถือเป็นโชคดีมากๆครับ ตัวของล็อกกี้เฟลเลอร์นั้นเคยกล่าวเอาไว้ครับว่า การที่ต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อสร้างรากฐานให้ชีวิตตั้งแต่ยังหนุ่มนั้นถือเป็นโชคดีมากๆครับ ผมไม่เคยเสียใจด้วย ผมไม่เคยเสียใจกับช่วงเวลา 3 ปีครึ่งที่ต้องต่อสู้กับความยากลำบากในช่วงวิกฤตปี 1857 เลย แน่นอนครับว่าหลายคนนั้นต้องเผชิญกับช่วงเวลาแห่งความทุกข์ยากเช่นเดียวกับล็อกกี้เฟลเลอร์แต่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นครับที่ตอบสนองเหมือนอย่างที่เขาทำสาเหตุเป็นเพราะน้อยคนนักครับที่สามารถฝึกฝนตัวเองให้มองเห็นโอกาสในวิกฤตหรือตระหนักว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเขานั้นไม่ใช่เคราะห์กรรมที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้แต่เป็นโอกาสที่จะได้เรียนรู้จากภาวะเศรษฐกิจที่ไม่เคยเกิดขึ้นบ่อยนักในหน้าประวัติศาสตร์ เราทุกคนครับล้วนพบเจอกับอุปสรรคในชีวิตครับและหลังจากเอาชนะอุปสรรคครั้งแล้วครั้งเล่าเราก็จะเข้าใจว่าสิ่งสำคัญนั้นไม่ใช่ตัวอุปสรรคเองแต่เป็นมุมมองและก็ท่าทีอันสงบเยือกเย็นที่เราใช้รับมือกับมันการตอบสนองเหล่านี้ครับคือสิ่งที่กำหนดว่าคุณนั้นจะสามารถรับมือกับอุปสรรคและใช้ประโยชน์จากมันได้ดีแค่ไหน อุปสรรคของบางคนนั้นอาจเป็นโอกาสในสายตาของใครหลายคนขณะที่บางคนนั้นก็มัวเมาไปกับความสำเร็จบางคนนั้นกลับมองเห็นความเป็นจริงด้วยหลักเหตุผลล้วนๆ และในขณะที่บางคนไม่สามารถควบคุมสติได้ใครบางคนนั้นกลับรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยท่าทีสงบนิ่งความรู้สึกสิ้นหวังความหวาดกลัวและความรู้สึกอับจนหนทางล้วนเกิดจากมุมมองที่เรามีต่ออุปสรรคทั้งสิ้นครับ เราต้องตระหนักว่าไม่มีสิ่งใดที่ทำให้เรานั้นเกิดความรู้สึกเหล่านี้ได้เราเองที่เลือกรู้สึกเช่นนั้นแต่ล็อกกี้เฟลเลอร์เลือกที่จะไม่ยอมจำนน ตัวของล็อกกี้เฟลเลอร์มีมุมมองต่อสิ่งรอบตัวที่แตกต่างจากคนส่วนใหญ่ครับมันเป็นบ่อกเกิดของความสำเร็จอันน่าทึ่งของเขาความมั่นใจที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความรอบคอบคือพลังอันยิ่งใหญ่ที่ช่วยให้เขานั้นสามารถวิเคราะห์แยกแยะสิ่งที่คนอื่นเห็นว่าเป็นเรื่องเลวร้ายและมองว่ามันเป็นโอกาสไม่ใช่สิ่งที่ต้องหวาดกลัวหรืออดครวญแต่อย่างใด จอห์นดีล็อกกี้เฟลเลอร์จึงเป็นบุคคลที่ควรค่าอย่างยิ่งครับแก่การเอายิ่งเอาอย่าง เรานั้นก็ต่างเคยเผชิญกับวิกฤตในแบบของตัวเองใช่ไหมครับ ในเวลาไม่ถึง10ปีเรานั้นต้องประสบกับภาวะเศรษฐกิจฟองสบู่ถึง2ครั้งอุตสาหกรรมทุกประเภทนั้นล้มคลืนผู้คนต่างใช้ชีวิตอย่างยากลำบากความไม่ยุติธรรมปรากฏให้เห็นได้ทั่วไปแวดวงการเงินชะลอตัวและเกิดความไม่สงบขึ้นในบ้านเมืองผู้คนต่างหวาดกลัวท้อแท้โกรธเกรี้ยวและไม่พอใจจึงรวมตัวกันเพื่อประท้วงหรือไม่ก็วิพากษ์วิจารณ์ในสังคมออนไลน์นั่นคือสิ่งที่พวกเขาควรทำใช่หรือเปล่า คำตอบก็คือไม่จำเป็นครับหากมองอย่างผิวเผินสิ่งที่เกิดขึ้นอาจหลอกตาเราได้แต่หากมองให้ลึกๆเรานั้นจะเห็นสิ่งดีๆที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเรื่องเลวร้ายเหล่านั้นเราทุกคนสามารถเรียนรู้ที่จะมองสิ่งรอบตัวในมุมมองใหม่มองทะลุภาพลวงที่หลายคนเชื่อว่าเป็นความจริงแล้วก็พากันหวาดกลัวเราสามารถเลิกมองอุปสรรคที่อยู่ตรงหน้าว่าเป็นอุปสรรคและมองเห็นว่ามันเป็นโอกาสอย่างที่มันเป็นจริงๆหลายครั้งครับเรานั้นตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยอารมณ์ความรู้สึกเพียงอย่างเดียวเราสิ้นหวังและเลิกมองทุกอย่างด้วยเหตุผลซึ่งทำให้เรื่องแย่ทั้งหลายนั้นดูเลวร้ายลงยิ่งกว่าเดิมมุมมองด้านลบที่เราสร้างขึ้นนั้นจะเข้าครอบงำความคิดและทำลายความมีเหตุผลของเราไป สมองของเรานั้นถูกพัฒนาขึ้นเพื่อรับมือกับโลกที่ต่างจากโลกในปัจจุบันมากนักครับเราทุกคนนั้นยังมีสัญชาตญาณเก่าๆในการเฝ้าระวังอันตรายที่ไม่มีทางเกิดขึ้นแล้วในปัจจุบันลองนึกถึงตอนที่คุณเหงื่อแตกเพราะเครียดเรื่องเงินดูสิครับหรือตอนที่ต้องเลือกว่าจะสู้หรือถอยเมื่อเจ้านายตะคอกใส่ดูสิครับ ทั้งสองเหตุการณ์นี้ไม่ได้ทำให้คุณนั้นตกอยู่ในอันตรายจริงๆ คุณมีโอกาสน้อยมากครับที่จะมีปัญหาเรื่องเงินจนถึงขั้นอดตาย หรือทะเลาะกับเจ้านายจนเลือดตกยางออก ถึงแม้บางครั้งครับ คุณนั้นจะรู้สึกว่ามันรุนแรงมากก็ตาม เรานั้นก็มีทางเลือก เรามีทางเลือกครับในการตอบสนองต่อสถานการณ์แบบนี้ รวมถึงสถานการณ์อื่นๆอีกด้วยนะครับ เราสามารถเลือกได้ครับว่าจะยอมถูกสัญชาตญาณชักจูงไปในทางที่ผิด หรือเลือกทำความเข้าใจมัน และเรียนรู้ที่จะคิดอย่างละเอียดถี่ถ้วน การมีมุมมองที่ถูกต้องนั้นจะทำให้คุณมองเห็นข้อดีของอุปสรรค และค้นพบวิธีรับมือกับทุกสถานการณ์โดยที่ไม่ตื่นกลัว ตัวของล็อกกี้เฟลเลอร์เข้าใจเรื่องนี้ดีครับ เขาจึงสามารถสลัดมุมมองในแง่ลบที่มีแต่จะทำร้ายตัวเอง เขาฝึกควบคุม แยกแยะ และทำความเข้าใจสัญชาตญาณ จะว่าไปแล้วนะครับ ความสามารถดังกล่าวนี้ครับ ก็เหมือนกับพลังวิเศษ เพราะคนส่วนใหญ่นั้นไม่สามารถดึงพลังที่ซ่อนอยู่นี้ออกมาได้ พวกเขานั้นจึงต้องตกเป็นทาสของแรงกระตุ้น และสัญชาตญาณโดยที่ไม่รู้ตัว เราสามารถมองอุปสรรคด้วยเหตุผลครับ หรือค้นหาโอกาสที่ซ่อนอยู่ในวิกฤตแบบล็อกกี้เฟลเลอร์ได้ เพื่อเปลี่ยนสถานการณ์เลวร้ายให้กลายเป็นการเรียนรู้ การฝึกฝนทักษะ หรือแม้แต่ทรัพย์สินเงินทองได้ หากมีมุมมองที่ถูกต้องแล้วครับ เรานั้นก็จะพบว่าปัญหาหรืออุปสรรคทุกอย่างที่เกิดขึ้น ล้วนเป็นโอกาสที่จะช่วยให้เรานั้นก้าวไปข้างหน้า ถึงแม้ว่ามันจะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่คาดคิดก็ตาม และต่อไปนี้ครับ คือสิ่งที่คุณควรจำเอาไว้เสมอ เมื่อต้องพบเจอกับอุปสรรคที่ดูใหญ่หลวงจนเอาชนะไม่ได้ 1. ครับ ให้มองโดยปราศจากอคติ 2. ครับ ควบคุมอารมณ์ให้อยู่หมัด 3. ครับ เลือกมองสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในด้านดี 4. ครับ มีสติอยู่เสมอ 5. เพิกเฉยต่อข้อจำกัดหรือสิ่งที่ทำให้ไขว้เขว 6. แยกแยะว่าสิ่งไหนสำคัญและไม่สำคัญ 7. อยู่กับปัจจุบัน 8. พุ่งเป้าไปยังสิ่งที่สามารถควบคุมได้ นี่คือวิธีที่จะทำให้คุณนั้นมองเห็นโอกาสที่ซ่อนอยู่ในอุปสรรคครับ แต่สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถเกิดขึ้นเองได้ เพราะมันเป็นกระบวนการที่ต้องอาศัยการฝึกฝน และการคิดด้วยใช้เหตุผล ซึ่งเป็นความสามารถที่เราทุกคนมีอยู่ในตัว คุณแค่ต้องดึงมันออกมาใช้เท่านั้นเองครับ จบตอนที่ 2 ก่อนจากกันครับ ถ้าหากใครที่ฟังเรื่องราวของจอห์นดีล็อกกี้เฟลเลอร์ในตอนนี้จนจบครับ ก็ลองคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะครับ ว่าประโยคไหนในบทความนี้ครับ มีประโยชน์กับคุณมากที่สุดในช่วงเวลานี้ และผมนั้นก็หวังว่าเนื้อหาของวิดีโอนี้ครับจะมีประโยชน์กับคุณบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับวันนี้ครับขอบคุณมากสำหรับการรับชม สวัสดีครับ